คุณหมอคะ ลูกขาโก่งต้องทำอย่างไรจำเป็นต้องดัดขาไหมคะ
ซ้ายตรงนี้นะเป็นเยอะจะเห็นว่าตัวเนี้ยค่ะตัวกระดูกเข่าข้างบนกับกระดูกขาท่อนล่างอ่ะเขาเอียงออกเยอะ
มันจะ ออกไปใช่ไหมคะ ไม่ตรง
เลี้ยงลูกให้มีสุขภาพดีตั้งแต่แรกเกิดด้วยคำแนะนำจากกุมารแพทย์ ไม่อยากพลาดฝากกดติดตามช่อง Dr.Ning ไว้นะคะ
ก็จะเดินก็จะขาก็จะบิดกันนะคะ
ข้างนี้
ไหนโอปอเดินอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอ่ะเดินเดินไปเออเดินไปตรงนั้นโอเค
อะไรอีกรอบอ่ะ หนึ่งสองสามเดินมา
แล้วก็เดินมาหาหมออีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยก็จะเดินว่าขาด้านซ้ายจะค่อนข้าง
แบะออก
บิดนิดนึงนะลูกนะ
ยกตัวอย่างคลิปในวิดีโอนะคะ เด็กผู้หญิงอายุ สาม ปีน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ คุณแม่พามาปรึกษาด้วยเรื่องว่าสังเกตว่าลูกเดินขาโก่งนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าขาด้านซ้ายนะคะ โก่งออกมากกว่าขาด้านขวานะคะ และเรามาดูนะคะว่าสาเหตุของอาการขาโก่งเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ โดยปกตินะคะ ลูกเด็กทุกคนนะคะ ก็จะมีภาวะขาโก่งอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในท้องนะคะ ลูกก็จะนอนขดใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ขาถูกเบียดเข้าหากัน ก็จะมีภาวะขาโก่งเล็กน้อย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องดัดขาลูกน้อยนะคะ เพราะการดัดขาทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ และเสี่ยงต่อการกระดูกหักของลูกน้อยได้นะคะ และเรามาดูว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องทำการรักษาหรือหาสาเหตุนะคะ ถ้าเด็กอายุ หนึ่ง ขวบถึงขวบครึ่งนะคะ เวลาลูกเขาเริ่มเดินเก่งนะคะ ก็จะพบว่าขาเขาเนี่ยก็จะค่อยๆเหยียดตรงขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าเด็กตอนอายุเริ่มเดินได้ตอนหนึ่งขวบนะคะ คุณแม่จะสังเกตว่าศีรษะเขาจะโตนะคะ แล้วเวลาเดินขาเขาจะโก่งออกเล็กน้อย เท้าเขาก็จะแบะออกนะคะ ซึ่งเป็นสรีระการเดินพัฒนาการปกติของลูกน้อยนะคะ เพราะว่าลูกศีรษะโตนะคะ เขาก็จะเดินท่าทางอย่างนี้เพื่อให้ balance กับน้ำหนักเขาเพื่อไม่ให้ลูกล้มนะคะ แต่นะคะคุณแม่ถ้าลูกอายุ สอง ขวบแล้วนะคะ ลูกยังมีภาวะการเดินขาโก่งอยู่ มีอาการหกล้มบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะต้องพาไปพบคุณหมอนะคะสาเหตุของอาการขาโก่งเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ ค่ะ นอกจากเป็นภาวะปกติของน้องแล้วนะคะ ถ้าสองขวบแล้วเขายังเดินขาโก่งนะคะ ก็ต้องดูสาเหตุดังนี้นะคะ หนึ่ง ลูกอาจจะเป็นโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะคะ ก็คือมีความผิดปกติของแคลเซียมฟอสเฟตหรือวิตามินดีของลูกน้อยนะคะ สองนะคะ ลูกอาจจะเกิดมีการล้มบาดเจ็บก่อนหน้านี้ ทำให้มีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อเจริญบริเวณรอบเข่านะคะ ก็จะทำให้ขาด้านนั้นโก่ง โดยเฉพาะสังเกตว่าขาโก่งด้านใดด้านหนึ่งนะคะสามนะคะ ลูกอาจจะเป็นลักษณะของเนื้องอกได้นะคะ ซึ่งมีทั้งเนื้อร้ายและเนื้อดีนะคะ ภาวะแบบนี้ต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะ และสี่ที่เราเจอบ่อยนะคะ แล้วก็เหมือนกับน้องในเคสนี้นะคะ ก็คือลูกอ่ะมีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ เด็กที่น้ำหนักเกินจ้ำม่ำตามมาตรฐานที่เกินไปนะคะ ก็จะพบว่าเวลาเขาเดินเขาจะต้อง balance ลงน้ำหนักที่ไม่สมดุล ก็จะทำให้ขาลูกมีอาการโก่งได้นะคะค่ะ และยังพบอีกนะคะ ในเด็กเราก็จะพบว่าเด็กมีภาวะขาดวิตามินซีนะคะ ในเด็กหลายคนเนี่ยที่ทานข้าวน้อยนะคะ ทานแต่นมกล่องนะคะ ซึ่งนมกล่องจะมีภาวะทำให้วิตามินซีขาดได้นะคะ เด็กก็จะมาเดินด้วยขาโก่งได้เช่นกัน แล้วก็มีอาการปวดเข่านะคะ ห้าสุดท้ายนะคะ ในเด็กที่เดินเร็วก่อนอายุหนึ่งขวบนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะมีภาวะขาโก่งได้เช่นกันนะคะ ในเคสนี้นะคะ จึงต้องได้รับการเอ็กซเรย์กระดูกนะคะ และเพื่อหาสาเหตุนะคะ แล้วก็รักษาต่อไป การรักษานะคะก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ขาโก่งนั้นนะคะ เช่นโรคที่มีแคลเซียมวิตามินซีวิตามินดีผิดปกตินะคะ เราก็จะมีการใช้ยานะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นขาโก่งแบบตัวกระดูกโดยตรงนะคะ ก็จะต้องได้รับการผ่าตัดนะคะ และพบกันใหม่สาระดีๆ ฟังเข้าใจง่ายกับ Dr.Ning ค่ะ